การกำหนดมูลค่าคูปองที่เหมาะสมของกสทช.เพื่อใช้สนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนผ่านการรับชมทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินได้กลายเป็นประเด็นหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจไม่สอดคล้องกับต้นทุนราคากล่องอย่างแท้จริง คณะกรรมการบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปส.ได้กำหนดมูลค่าคูปองไว้ที่ 1,000 บาทต่อครัวเรือนโดยคิดมาจากค่าเฉลี่ยราคาปลีกในท้องตลาดของกล่องและเสาขายรวมกันราคาประมาณ 1,600 บาทโดยจะพิจารณาแจกจ่ายคูปองตามการขยายตัวของโครงข่ายที่ให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล กสทช.ได้กำหนดมูลค่าคูปองไว้ที่ 690 บาทตามเงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่ที่กำหนดจากเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่ราคาขั้นต่ำมาสนับสนุนให้ได้รับบริการพร้อมทั้งได้กำหนดเงื่อนไขให้ผู้จำหน่ายต้องรับประกันคุณภาพของอุปกรณ์ไม่น้อยกว่า 3 ปี โดยต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ชุดใหม่ให้ผู้ซื้อหากพบปัญหาไม่สามารถรับชมได้จึงถือเป็นภาระส่วนต่างที่ผู้ผลิตจะต้องนำมาคิดคำนวณในมูลค่าคูปองด้วย โดยคูปองนี้เป็นการกำหนดเงื่อนไขเพื่อใช้บังคับกับผู้ผลิตและผู้จำหน่ายอุปกรณ์ที่สามารถใช้คูปองเป็นส่วนลดเงินสดได้
เงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเนี่ยให้ใช้เฉพาะ ราคาขั้นต่ำส่วนของราคาขั้นต่ำนะคะที่จะเอามาใช้ในการ เรียกว่าสนับสนุนให้ประชาชนได้รับบริการด้านกิจการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลอย่างทั่วถึงก็คือ เป็นเงิน 15,190 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็น เรียกว่าค่าธรรมเนียมขั้นต่ำก่อนที่จะมีการประมูลและแข่งขันและสุดท้ายจบที่ 50,000 ล้านบาทนะคะ
ในขณะที่องค์กรผู้บริโภคได้ศึกษาต้นทุนราคากล่องพบว่าอยู่ที่ราคากล่องละ 512 บาทซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของบริษัท RS กรณีบอลโลกได้ชี้แจงว่าต้นทุนกล่องอยู่ที่ 475 บาท นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ให้ความเห็นว่าราคากล่องรับสัญญาณในอนาคตมีแนวโน้มราคาลดลงกว่าปีแรกตามหลักการที่ว่า ของที่มีจำนวนมากราคาจะลดลง
จริงๆแล้วราคากล่องนั้นนะครับมีแนวโน้มลดลงโดยธรรมชาติเมื่อผลิตเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดไปกำหนดราคาที่จะซื้อคูปองตายตัวนะครับแจกคูปองราคาตายตัวไปก็ปรากฏว่ากล่องมันก็ราคาลดลงมาก็เรียกได้ว่าใช้เงินเยอะกว่าที่ควรจะเป็นครับ
ข้อสังเกตจากคณะอนุกรรมการที่ปรึกษาด้านกฎหมายกสทช.เห็นว่าโครงการดังกล่าวจะต้องดำเนินการกำหนดราคากลางของอุปกรณ์เพื่อประกอบการพิจารณากำหนดมูลค่าของคูปองให้เหมาะสมตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2542 และเห็นว่าสำนักงานกสทช.ควรทำหนังสือเพื่อขอหารือในประเด็นดังกล่าวนอกจากนี้จำนวนครัวเรือนที่กำหนดไว้แจกคูปองถึง 25 ล้านครัวเรือนนั้น นักวิชาการบางคนมองว่าบางครัวเรือนอาจไม่มีความจำเป็นที่ต้องการคูปองเนื่องจากมีความสามารถรับชมทีวีดิจิตอลผ่านช่องทางอื่นได้อยู่แล้ว แต่กรณีหลายครัวเรือนพบว่าไม่มีทะเบียนบ้านหรือเป็นคนที่อพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่มีทะเบียนบ้านจะสามารถเข้าถึงคูปองนี้ได้หรือไม่อย่างไร ส่วนการกำหนดเงื่อนไขคูปองสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดทั้งเครื่องรับโทรทัศน์ระบบดิจิตอลในตัวกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิตอลภาคพื้นดินหรือกล่อง T2 พร้อมสายอากาศ นอกจากนี้กสทช.ได้กำหนดให้คูปองสามารถใช้แลกกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมและกล่องรับสัญญาณผ่านเคเบิลทีวี นั่นได้กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตถึงเจตนารมณ์การสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านเพื่อรับชมทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลได้ครบทั้ง 48 ช่องหรือไม่ กสทช.สุพิญญากลางนรงค์เห็นว่าการใช้คูปองแจกกล่องรับชมผ่านดาวเทียมและเคเบิลจะขัดแย้งกับเจตนารมณ์แผนแม่บทกิจการโทรทัศน์และแผนการเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกสู่ดิจิตอลที่ทำให้ครัวเรือนไม่สามารถรับชมทีวีชุมชนทั้ง 12 ช่องได้ สมาคมสื่อดิจิตอลเพื่อผู้บริโภคมีความเห็นว่าการติดตั้งกล่องดาวเทียมจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกหลายพันบาทซึ่งเป็นภาระกับประชาชนและยังไม่จูงใจให้ประชาชนที่รับชมทีวีในระบบเดิมด้วย และหากเป็นคนกลุ่มเดิมก็ยังไม่ได้คนดูเพิ่มส่งผลกระทบกับทีวีดิจิตอล 24 ช่องที่ประมูลไป จึงถือเป็นการคุมกำเนิดทั้งทีวีชุมชนและทีวีดิจิตอลเพราะไม่ได้สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิตอลอย่างแท้จริง ในขณะที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเองเชื่อว่าหากสามารถนำคูปองแลกกล่องดาวเทียมได้จะทำให้ผู้ผลิตกล่องดาวเทียมได้รับประโยชน์มีลูกค้าและโฆษณาเพิ่มขึ้นโดยที่ยังใช้แพลตฟอร์มเดิม ในขณะที่บริษัทประมูลทีวีดิจิตอลไปทั้ง 24 รายต้องเสียค่าประมูลคลื่นมากถึง 50,000 ล้านบาท
สถานีโทรทัศน์จะต้องมีการมาทบทวนเรื่องของ budget วิธีการทบทวน budget เนี่ยก็ไม่ยากก็คือ ตัดค่าผลิตรายการลง ค่าผลิตรายการลงเท่ากับผู้ผลิตรายการอีกไม่รู้กี่เป็นร้อยร้อยรายเนี่ยก็จะไม่ได้เงินที่ flow เข้าไปในธุรกิจก็ไม่มีขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นที่2ก็คือว่าถ้าหากรายการ ต้อง rerun เพิ่มขึ้น ผู้ชมทางบ้านก็บอกว่านี่หรือคือทีวีดิจิตอล
มูลค่าที่มีค่าพอที่จะ ให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด ในการที่เขาจะไป แลกเป็นกล่องนะคะเป็นกล่อง โทรทัศน์ ดิจิตอลก็ได้นะคะเป็นกล่อง DVB-T2 เป็นกล่อง Satellite ก็ได้เป็นกล่องเคเบิลก็ได้ หรือไปแลกซื้อโทรทัศน์ดิจิตอลก็ได้ มันต้องมีมูลค่าพอสมควร และเราขอเร่งรัดให้เสร็จภายในเดือนสิงหากรกฎาคมนะคะ อันนี้คือสิ่งซึ่งเราขอร้องไป
แน่นอนว่ายังมีข้อสังเกตอื่นๆและเหตุผลสำคัญภายใต้เงื่อนไขการแจกกล่องรับชมผ่านดาวเทียมหรือเคเบิลเพราะหากผู้ประกอบการหยุดกิจการไปกล่องนั้นจะยังสามารถรับชมได้หรือไม่ เพราะแพลตฟอร์มไม่ใช่ภาครับโดยตรงที่จะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคต่อไปในอนาคต การกำหนดนโยบายเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยความรู้ข้อคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมกันแสวงหาแนวคิดข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านในการกำหนดมูลค่าคูปองและวิธีการเงื่อนไขต่างๆ ที่ต้องคำนึงถึงความสำคัญของการคุ้มครองผู้บริโภคและประโยชน์สาธารณะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของกสทช.